สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โครงการ เดอะมิวส์ อีกครั้งนะคะ ดิฉันจอยนลนีค่ะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้จอยมีของใหม่มานำเสนออีกแล้วค่ะ กับโครงการบ้าน เดอะมิวส์ ของเรานะคะ วันนี้จอยจะพามาชมบ้านรูปแบบใหม่ชื่อว่า EaseLife ค่ะ ซึ่งเป็นแบบบ้านรูปแบบใหม่ของโครงการบ้าน เดอะมิวส์ ของเราค่ะ ตามจอยกันเข้ามานะคะ ว่าวันนี้แบบบ้านรูปแบบใหม่มีอะไรใหม่ๆ มานำเสนอค่ะ เริ่มกันกับจุดแรกนะคะ ก็คือห้องนั่งเล่นของเราค่ะ ห้องนั่งเล่นคือมุมโปรดของทุกๆคนในบ้านใช่ไหมคะ ห้องนั่งเล่นของเรานะคะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นที่กว้างค่ะ และแน่นอนค่ะ ถ้าเพดานไม่สูงหลังคาไม่สูงจะไม่ใช่ เดอะมิวส์ ค่ะ เพราะ เดอะมิวส์ ของเรานะคะ ให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะ กับ circulation ของอากาศที่อยู่ภายในบ้านค่ะ สำหรับโซนต่อไปนะคะ จะเป็นโซนของโต๊ะทานข้าวและครัวค่ะ หลายๆคนไม่ชอบใช่ไหมคะ การที่ทำอาหารแล้วแล้วก็มีกลิ่นเข้ามาอยู่ในบ้านเต็มไปหมดเลยค่ะ บ้านหลังนี้ตอบโจทย์ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เราแยกโซนโต๊ะอาหารค่ะ และโซนที่ทำครัว ซึ่งทำเป็นครัวหนักให้ลูกค้าเพื่อพร้อมใช้ได้เลยค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเราก็มีหน้าต่างในการระบายอากาศทำให้ไม่มีกลิ่นกลับไปรบกวนในบ้านค่ะ ไฮไลท์ของบ้านอีกจุดหนึ่งค่ะ ก็คือห้องนอนนั่นเองค่ะ ห้องนอนของแบบบ้าน Type EaseLife ของเรานะคะ ก็เริ่มต้นที่ สาม ห้องนอนค่ะ สอง ห้องน้ำเหมือนเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวจอยจะพาไปชม Master Bedroom นะคะ แน่นอนค่ะว่ามีเซอร์ไพรส์ค่ะ Master Bedroom ของเรานะคะ สามารถวางเตียงได้ถึงขนาด หก ฟุต และแน่นอนค่ะ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง วางไปแล้วเนี่ย ห้องก็ยังดูกว้างโล่งๆนะคะ และเดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องน้ำที่อยู่ใน Master Bedroom นะคะ เราก็ดีไซน์ให้มีพื้นที่วางของเยอะๆเลยค่ะ โซนด้านนี้เนี่ยลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ที่อาจจะทำธุระในห้องน้ำแล้ว แล้วก็อยากจะอ่านหนังสือหาความรู้ไปด้วย โซนนี้ก็สามารถวางได้เยอะจนไปถึงหนังสือเลยค่ะ และก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนเปียกค่ะที่เราได้ดีไซน์ไว้ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ ลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่ซื้อไปเนี่ยก็แฮปปี้กับขนาดไซส์ค่ะ เพราะว่าไซส์ห้องนี้นะคะก็สามารถจะวางเตียงได้ถึง ห้า ฟุตหรือ หก ฟุตก็ยังได้ค่ะ ห้องนอนที่ สาม ซึ่งหลาย ๆ คนนะคะจะเรียกว่าเป็นห้องนอนที่ สาม แต่ความเป็นจริงแล้วพอเอากลับมาทำจริง ๆ แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าจะทำห้องนี้เป็นห้องทำงานค่ะ เพื่อจะให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ในช่วงนี้คือ work from home นะคะ และแน่นอนค่ะ The Muse ของเราก็ออกแบบไว้เผื่อแล้วจริง ๆ ค่ะ เราก็ดีไซน์ให้มีหน้าต่างตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้รับแสงได้ในเวลากลางวัน ก็ใช้ไฟน้อยลง แล้วก็มีหน้าต่างอีกบานหนึ่งค่ะ หน้าต่างบานนี้ก็จะช่วยเรื่อง circulation ของอากาศในห้องค่ะ ซึ่งบางทีเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยถ้าเปิดทั้งสองบานพร้อมกันแล้วก็อากาศดีๆเนี่ยแทบจะไม่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะ เอาละค่ะหลังจากที่ได้ชมครบทุกมุมของบ้าน Type EaseLife นี้แล้วหลาย ๆ ท่านคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ราคาของบ้านหลังนี้นะคะ เริ่มต้นเบา ๆ ค่ะ จับต้องได้อยู่ที่สองล้านสองแสนเก้าเท่านั้นเองค่ะสำหรับที่ทำเลของ The Muse ควนลังค่ะ ส่วนของ The Muse สนามบินค่ะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่สองล้านห้าแสนเก้าค่ะ แล้วดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ อยากมาดูบ้านตัวอย่างจริง ๆ เป็นยังไงสวยจริง อย่างที่ในคลิปนี้ present หรือเปล่านะคะออฟฟิศของเรานะคะ เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะแปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงครึ่งสำหรับคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นบ้านรูปแบบไหน รูปแบบใหม่ยังไงนะคะ รอติดตามกันนะคะ สัญญาค่ะว่าเร็วๆนี้แน่นอน